สวัสดีครับพบกับผมนะครับวรรณบัวคลี่ประปาน้ำดีครับ วันนี้ก็มาสรุปเรื่อง งานระบบประปา อาคารของ วิหารวัดธรรมกายบางกล่ำหาดใหญ่นะครับสงขลา ก็ผมได้รับมอบหมายให้ไปวางท่อภายนอกนะครับ จากท่อเมนปัจจุบันมาจนถึงตัวอาคารเนี่ยก็ประมาณ100 กว่าเมตร ซึ่งตัดประสานจากท่อเมนเดิม แล้วก็มาถึงตัวอาคาร ปัญหาที่เจอก็คือ ท่อที่จะเข้าสู่อาคารเนี่ย ทางวัดเนี่ยไม่สามารถบอกได้ว่า อยู่ตำแหน่งใดนะครับเพราะอาคารนี้สร้างมา ใช้เวลาประมาณ6 ปี ซึ่งตอนนี้เป็นปัญหาว่าจะจำเข้าส่วนไหน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่จะแก้ไขก็คือ 1 ต้องกลับไปดูที่แบบ นะครับวันนี้ก็โชคดีที่ได้เจอ consult ซึ่ง ท่านก็ได้ ทำแบบเบื้องต้นเอาไว้นะครับผมก็ไปดูพื้นที่ นะครับ ก็หารือแนวทางแก้ไข ก็มาดูกันว่าจะแก้ไขอย่างไรต่อไปนะครับซึ่งวันนี้ก็ไปดู พื้นที่แล้วนะครับ ก็ ผมก็เลยเปิดน้ำที่ต่อไว้ นะครับ เปิดไปเลย พอตอนที่ผมไปเนี่ยเปิดแล้วเนี่ยไม่เห็นว่าน้ำออกทางไหน ซึ่ง ผมก็เปิดทิ้งไว้นะครับ ก็จะได้รู้กันว่าน้ำจะออกทางไหน นะครับก็เดี๋ยวเก็บบรรยากาศวันนี้มาฝากกันนะครับ
ยาง ปล่อยล้วงลงไปครับให้มันไหล
ตอนนี้มันมีอยู่3เส้นนะ
ใช่ครับใช่
ไอ้3/4ตัวนู้นนั่นน่าจะเป็นเมนน้ำดี
น้ำดีไปห้องน้ำหญิงครับ
ไปอ๋อมันลึกขึ้นฝ้า
ใช่ใช่ขึ้นฝ้าแล้วลงใหม่
ทีเนี้ยเดี๋ยวพอลงมาปุ๊บแล้วไอ้ตัวเนี้ยครับที่3ทางไปน้ำดี
ครับ
เห็นไหม
เอาโทษทีพี่
3
เอาแนวดิ่งก่อนนะพี่ถ้าแนวดิ่งเนี่ยขึ้นไปใช้ระเบียงชั้นบน
ครับ
ครับผม
ไปเรียงระเบียงชั้นบน
ไปไว้ล้างเท้า
โอ้ย
ล้าง
ล้าง
ท่อใหญ่มันจะวิ่งขึ้นข้างบน
พื้น
ใช่ครับใช่ครับ
เลย
ไม่เราพูดถึง3/4ใช่ไหม
ครับครับ
อันเล็กอ่ะ
ครับ
ทีนี้ไอตัวใหญ่เนี่ยมันคือท่ออะไร
เลื้อยเลื้อยไปห้องน้ำหญิง
แสดงว่าตรงเนี้ยเมนน้ำดี
ใช่ครับ
เมนตัวใหญ่เนี่ย
ครับ
เพื่อจะมาเข้าไอ้3/4ตัวเล็กไปในห้องน้ำแต่ละโซน
ไประเบียง 3/4ขึ้นระเบียงชั้นบนครับ
อ๋อ
ครับแต่ส่วนที่ดิ่งขึ้นใหญ่เลยเนี่ยนิ้วครึ่งนั่นคือไปห้องน้ำหญิงครับ
ตัวใหญ่
อ๋อใช้ตัวนิ้วครึ่งเนี้ยเป็นตัวเมน
ใช่ครับใช่ครับ
แสดงว่าตัวนู้นก็เป็นไม่ได้ เพราะว่ามันนิ้วครึ่ง
เอานิ้วครึ่ง
ครับ
ถูกไหม
ใช่มันนิ้วครึ่ง
ถ้ามีนิ้วครึ่งอะโอกาสเป็นไปได้แต่
ไม่นิ้วครึ่งนะวันนั้น
นิ้วครึ่งนิ้วครึ่งเพราะเขามาสองแต่ว่าเขามาปรับไอ้หัว
ที่เราจำมา โอเคแล้วตัวนู้นนะครับเป็นน้ำทิ้งอะครับ
ตัวนู้น เป็นอากาศครับ
อ๋ออากาศ
ครับ
ทีนี้น้ำทิ้งอยู่ไหนอะ เป็นสมมติอ๋ออยู่ข้างล่าง
น้ำทิ้งอยู่ข้างล่างหมดเลย
เพราะว่าไม่มีเอาน้ำด้านบนโอเค
ใช่ใช่ครับใช่
อันนี้อากาศไปโผล่ไหนครับนี่
ไปโผล่ด้านหลังผนังด้านหลังห้อง
อ๋อโอเคโอเค
ครับจะมีเป็นไอตัวรังผึ้ง ตัววาล์วปิดเปิด นะครับแต่ผมก็ยังหาไม่เจอไอ้เส้นที่ออกมานะครับว่า มันออกมานอก
อันนี้ท่อน้ำดีนะครับนะ
ใช่ครับน้ำดีหมดเลย
โอเค อันนี้ชาย
ครับ
หญิง
ครับ
แล้วก็ เมนน้ำดี
ครับ
เมนน้ำดีออกตรงไหน
นี่ผมมองมันเหมือนจะเส้นนี้ครับที่ว่าเนี่ย2 นิ้วนะครับ
อ๋อ
แต่บอกใช่ใช่
นี่ใช่ไหม
2 นิ้วเกตวาล์ว
ครับ
บอลวาล์ว
ก็ความหมายผมนะ
ครับ
เราก็มาขุดหาพวกเนี้ยตลอดแนวเนี้ยนะ
ครับนั่นก็คือแนวที่ตรงกับชาร์ปนะครับลองขุดดูครับตัวนอกอาคาร
ครับครับ แล้วเราจำไปแล้วด้วยสองตัว ก็ไม่เป็นไรก็เปิดทิ้งไว้ผมว่า
ใช่
ครับ
แล้วก็คอยสังเกตกัน
แต่จำผมก็จะจำเขาตอนนั้นเสียแต่ว่ามันกลับ
ไม่ถ้าท่อน้ำเสียมันก็ต้องน้ำต้องออกมา
ยังไม่เห็น ใช่ครับใช่
เนี่ยผมอยากให้เห็นว่าน้ำออกมา ถ้าน้ำออกมาแล้วเราชัดเจนแล้ว
มันตัวนี้พี่น้ำเสียงไปนู่นหมดแล้ว
ครับครับก็คือมันจะมีคู่
ทีนี้มันมีนั้นนิดนึงพี่ตอนแรกเนี่ยไอตัวเนี้ยเขามีสองถัง เนี่ยจะพี่เห็นเนี่ยเขามีสองถังแต่ว่าผู้รับเหมาที่มาทำก่อนหน้านี้เขาบอกว่าโอ้สองถังมัน
ครับ
ดินมันไม่ได้เดี๋ยวมีคือถังเดียวแล้วกันแกเลยรวมถังเดียวอ๋อนี่มันนึกออกแล้ว
ทำไมอ่ะ ไม่มันจริง
มันเป็น 2,000 ลิตรสองถังแยกกันแต่ว่าคนที่มาทำผู้รับเหมา
ๆ
คนที่มาทำเนี่ยเขาบอกว่าไม่รู้ว่าไงมันไม่ได้หรือว่าอะไรยังไงไม่รู้เขาเลยบอกว่าขอเป็น4,000
จริงๆสองถังก็จบนะมันแยกหญิง
ลิตรถังเดียว ใช่ 2,000 ลิตรจบ
แยกกันเลยใช่ครับ
ชาย
ใช่
ก็เวลามันเต็มก็จะได้ดูดถังหนึ่งไป
ใช่ใช่
ใช่
ถังก็ใช้งานได้
ใช่เลย
บนฟ้านู้นใช่ไหม
ใช่พี่วิ่งบนฟ้าแล้วก็ลงวิ่งบนฟ้าแล้วก็ลง
น้ำดี
น้ำดี
อันนี้ห้องน้ำคน
นั่งรถเข็น
พิการ
ใช่ แต่ยังไม่ได้เอาน้ำมาราดที่ใช้ไม่ได้ราดน้ำไม่มีต้องไปเติมน้ำ
อ๋อ
เปิดไฟแล้ว
โอเค กว้างใหญ่เหมือนกันนะห้องพิการ
วางใหญ่ไปศาลก็ให้สะดวก
ทีนี้ท่ออยู่ยังไงไม่รู้ตรงนี้
ไม่ได้ถามท่อตรงนี้ไม่ มันน่าจะมาลายนี้จำ
ห้องน้ำเรามีห้องนี้อย่างเดียวใช่ไหม
มีสองมีสามห้องมีหนึ่ง
ตอนนี้ปัญหาไอ้ประตูนี้เปิดปิดไม่ได้
ใช่ดูน้ำนี่เปิดปิดไม่ได้
บอลวาล์ว
มันแค่นั้น
ตรงนี้ไอ้สองตัวนี้น่าจะเป็นน้ำทิ้งตัวนู่นน้ำดีอยู่ตัวนู่นตัว
น้ำดีน้ำดีมันขึ้นอ๋อนี่น้ำทิ้งเหรอ
ครับน้ำดีจะเป็นตัวเล็กดู อ๋อนี่น่าจะเป็นเมน
ใช่มันจ่ายทั้งบนบนมือขึ้นไปบนขึ้นไปมีสี่จุด
โอเค
ที่เหลือก็ล่าง
เดี๋ยวเราดูทีละจุดดีกว่า อันนี้ก็เป็นห้องน้ำ
ในห้องน้ำชาย มีห้องนี้สอง
ห้องส้วม
แต่มันที่ฟังคือฟังในตัวไอ้ท่อน้ำทิ้งพอเดนมันเหมือนมีน้ำวิ่งไปวิ่งมา
ส่วนตัวนู้นยังไม่จำ
เขาไม่จำว่าเขาบอกน้ำไม่ออก
อ๋อแต่
<laughs> ก็เลยไม่จำ
เขาก็มาเพิ่งมาติดตั้งอ่ะสุขภัณฑ์
เขาติดตั้งก่อนพี่เขาติดตั้งก่อนพี่แล้วก็
อ๋อ
พอช่วงนั้นเขาจะเร่งให้ทันงานวันกฐินเพื่อว่าเขาจะได้ใช้ห้องน้ำได้ตกลงก็มาแล้วมันติดปัญหาก็เลยบอกไม่เป็นไร
โอเคโอเคโอเค
เขาเลยไม่ได้ต่อ
สวัสดีครับ อันนี้บัวไหมก็เลย อ๋อ อันนี้เรารังมาจากไหนครับเนี่ยบัวนี่
อันนี้ รอนี่ครับ
หล่อเอง อ๋อ วัด ธรรมกาย บางกล่ำ ปูด้วยหินแกรนิตนะครับ วิหาร วิหาร แผ่นอลูมิเนียม อ๋อ อ๋อ เป็นอลูมิเนียม เบา น้ำหนักเบา
แต่บ่อพักนี้ไม่มีพี่นะพระอาจารย์ยังไม่เอา
อ๋อ
ไอ้บ่อพักนี้ไม่มีเลย
แล้วตัวเนี้ยอยู่ไหนนู่นแนวนู่นนะครับ
ไอ้ตัวนี้คือถ้ามีของบ่อน้ำเสียไปทางนี้แล้วก็บ่อน้ำทิ้งไปตรงไปนู้น ตรงไปที่ถนน